ย้อนกลับไปในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง อังกฤษได้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง อันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงระบบปฏิทิน และทำให้วันเวลาถูกลบวันออกไปถึง สิบเอ็ด วัน จนทำให้ประชาชนเกิดความกังวลว่าจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อการดำเนินชีวิตของพวกเขา เรื่องราวดังกล่าวจะเป็นอย่างไร และเพราะเหตุใดจึงต้องเปลี่ยนระบบปฏิทิน เรามาติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับ หนึ่ง จากปฏิทินจูเลียนสู่ปฏิทินเกรกอเรียน ในอดีตนับจนถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด อังกฤษและอาณานิคมพ้นทะเลรวมทั้งเวลส์ได้ยึดถือระบบปฏิทินจูเลียนแบบเก่า ซึ่งเป็นระบบปฏิทินที่จูเลียสซีซ่าร์นำมาใช้ตั้งแต่ สี่สิบหก ปีก่อนคริสตกาล ต่อมารัฐสภาอังกฤษเริ่มมองว่าปฏิทินนี้ขัดกับปฏิทินเกรกอเรียนของสมเด็จพระสันตะปาปาเกรกอรีที่ สิบสาม ซึ่งเป็นปฏิทินสุริยคติแบบใหม่ที่ตรงกับฤดูกาลมากกว่า และเริ่มนำมาใช้เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง ในอิตาลี และใช้กันทั่วไปอย่างแพร่หลายในแถบยุโรปตะวันตก โดยเฉพาะในดินแดนที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากปฏิทินจูเลียนแบบเก่ามีข้อบกพร่องหลักคือมีการคำนวณผิดพลาด ส่งผลให้วันวสันตวิสุวัตหรือวันที่กลางวันและกลางคืนยาวเท่ากัน ซึ่งใช้ในการกำหนดวันอีสเตอร์ผิดไปจากที่ควรจะเป็นประมาณ สิบเอ็ด วัน จากเดิมที่เคยกำหนดไว้ตั้งแต่การสังคายนาครั้งที่หนึ่งให้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม จนเกิดความคลาดเคลื่อนของวันและเวลาสะสมไปเรื่อยๆ สอง เปลี่ยนระบบปฏิทินเท่ากับยอมรับโรมันคาทอลิก แผนการของรัฐสภาที่จะเปลี่ยนปฏิทินแบบดั้งเดิมของอังกฤษให้เท่ากับปฏิทินของยุโรปก็ได้กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างหนัก เพราะไม่เพียงมีการตีความว่าเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจอธิปไตยของอังกฤษเท่านั้น ทั้งยังมีข้อกล่าวหาว่าการเปลี่ยนไปใช้ปฏิทินเกรกอเรียนที่คิดค้นและนำมาใช้ครั้งแรก โดยสมเด็จพระสันตะปาปาเกรกอรีที่ สิบสาม ประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิก เป็นการแสดงออกว่าอังกฤษซึ่งนับถือนิกาย Anglican ยอมรับนับถือนิกายโรมันคาทอลิก แต่ประเด็นที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งมากที่สุดและก่อให้เกิดความหวาดกลัวในหมู่ประชาชนคนทำงานทั่วไปในประเทศมากที่สุดก็คือการตัดวัน สิบเอ็ด วันออกไปจากปฏิทินประจำปี ซึ่งการกระทำดังกล่าวได้สร้างความไม่พอใจอย่างมากในหมู่พรรคการเมืองหลักของประเทศ สาม เอา สิบเอ็ด วันของพวกเราคืนมา ก่อนที่ร่างกฎหมายดังกล่าวจะผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาความขัดแย้งระหว่างสองพรรคการเมืองหลักของประเทศที่เป็นคู่แข่งกัน อย่างพรรค Whigs ซึ่งเป็นฝ่ายรัฐบาลกับพรรค Tories ซึ่งเป็นฝ่ายค้านได้เริ่มนำไปสู่การประท้วงและโต้เถียงกันอย่างดุเดือดในสภาระหว่างการอภิปรายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงระบบปฏิทินดังกล่าว พรรค Whigs ซึ่งสนับสนุนระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญค่อนข้างเห็นด้วยกับการปฏิรูปปฏิทิน ซึ่งตรงกันข้ามกับพรรค Tories พรรคอนุรักษ์นิยมที่สนับสนุนระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อย่างเข้มข้นและคัดค้านศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกได้แสดงออกถึงการต่อต้านอย่างรุนแรงและคัดค้านการเปลี่ยนแปลงปฏิทิน แต่ไม่ว่าการโต้เถียงจะเป็นอย่างไรในท้ายที่สุดร่างกฎหมายก็ผ่านรัฐสภาและการปฏิรูปปฏิทินก็เกิดขึ้นในวันพุธที่สองกันยายนปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง และมีผลบังคับใช้ทันทีส่งผลให้วันรุ่งขึ้นถัดจากวันพุธที่สองกลายเป็นวันพฤหัสบดีที่สิบสี่กันยายนเท่ากับว่าในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง มีการตัดวันออกไปจำนวน สิบเอ็ด วันรวมถึงการเปลี่ยนแปลงวันขึ้นปีใหม่ที่แต่เดิมตามปฏิทินจูเลียนจะเริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมก็เปลี่ยนไปเป็นวันที่หนึ่งมกราคมตามแบบปฏิทินเกรกอเรียน แนวคิดการปฏิรูปปฏิทินอย่างสุดโต่งนี้ได้กระตุ้นให้พรรค Tories ออกมาประท้วงภายใต้แนวคิดเอา สิบเอ็ด วันของพวกเราคืนมาหรือ Give us our eleven days back ซึ่งเป็นคำขวัญปลุกระดมจนลุกลามกลายเป็นเสียงเรียกร้องจากทั่วประเทศ สี่ ความคลาดเคลื่อนของวันสำคัญต่างๆแม้รัฐบาลอังกฤษจะออกมารณรงค์สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงระบบปฏิทินใหม่ด้วยคำขวัญที่ติดหูว่าสไตล์ใหม่คือสไตล์ที่แท้จริงหรือ The New Style The True Style แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นแต่อย่างใดเพราะความไม่พอใจของประชาชนยังคงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากความวิตกกังวลว่าการเปลี่ยนปฏิทินและตัดวันออกไป สิบเอ็ด วันจะส่งผลกระทบในทางที่แย่ลงมากกว่าจะดีขึ้นต่อชีวิตประจำวันของประชาชน นอกจากกลัวว่าจะส่งผลร้ายต่อการดำเนินชีวิตแล้วการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวยังส่งผลกระทบต่อวันสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นวันเทศกาลวันสมโภชนักบุญต่างๆและวันเกิดของบุคคลทั่วไปแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการเปลี่ยนแปลงปฏิทินดังกล่าวส่งผลต่อวันจ่ายเงินค่าจ้างให้กับลูกจ้างรวมถึงการจัดทำสัญญาสำหรับการค้าขายและการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศด้วย บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลและความหวาดระแวงที่เกิดขึ้นจากผลกระทบดังกล่าวได้กระตุ้นให้ความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผลเติบโตขึ้นในหมู่ประชากรที่ส่วนใหญ่ไม่รู้หนังสือยกตัวอย่างเช่นความคิดที่ว่าปฏิทินเกรกอเรียนขโมยวันจำนวน สิบเอ็ด วันไปจากชีวิตของประชาชนจะทำให้พวกเขาเสียชีวิตเร็วขึ้นกว่าที่ควรจะเป็น ห้า ภาพวาดสะท้อนสังคมความขัดแย้งจากการเปลี่ยนระบบปฏิทิน การที่รัฐสภาอังกฤษเปลี่ยนแปลงระบบปฏิทินจูเลียนแบบดั้งเดิมไปเป็นปฏิทินเกรกอเรียนแบบใหม่ที่ไม่คุ้นเคยได้ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดๆที่ไร้เหตุผลว่าชีวิตการทำงานปกติในแต่ละวันจะสั้นลงและทำให้เกิดข่าวลือเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ประชาชนผู้โกรธแค้นต่างพากันออกมาก่อการจลาจลบนท้องถนนในประเทศอังกฤษ แต่อันที่จริงแล้วการก่อจลาจลอันรุนแรงนี้มีความเชื่อมโยงกับการปลุกระดมประชาชนของพรรค Tories ซึ่งคัดค้านการเปลี่ยนปฏิทินและนำคำขวัญทวงคืน สิบเอ็ด วันมาใช้ในการประท้วง โดย William Hogarth ได้วาดภาพสีน้ำมันสี่ภาพในคอลเลกชัน Humors of an Election และหนึ่งในนั้นเป็นภาพที่ชื่อว่า An Election Entertainment ภายในภาพ An Election Entertainment แสดงให้เห็นฉากงานเลี้ยงอาหารค่ำในโรงแรมที่ประกอบไปด้วยสมาชิกจากพรรค Whigs ขณะที่สมาชิกพรรค Tories ที่โกรธแค้นกำลังประท้วงอยู่ด้านนอก พร้อมกับแบนเนอร์คำขวัญทวงคืน สิบเอ็ด วันปรากฏอยู่ในภาพด้วย ผลงานชิ้นเอกของโฮการ์ดนี้วาดขึ้นหลังจากที่ร่างกฎหมายฉบับใหม่ในการเปลี่ยนแปลงไปใช้ปฏิทินเกรกอเรียนมีผลบังคับใช้ไปแล้วนานถึง สาม ปี และถือเป็นการตอกย้ำข่าวลือเรื่องการก่อจลาจลที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ท้ายที่สุดไม่ว่าพลเมืองชนชั้นแรงงานจะเข้าร่วมการปะทะอย่างดุเดือดตามเมืองต่างๆ จากความรู้สึกโกรธเคืองต่อการเปลี่ยนแปลงระบบปฏิทินของอังกฤษหรือไม่ แต่เหตุการณ์การก่อจลาจลในประเทศอังกฤษที่ถูกกล่าวอ้างว่าเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ก็ถือเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีว่าวัฒนธรรมของข่าวปลอมและการนำข้อเท็จจริงมาใช้ในทางที่ผิดนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มีเทคโนโลยีและการรายงานข่าวอย่างฉับไวเท่านั้น แต่ว่าย้อนกลับไปในอดีตในศตวรรษที่ สิบแปด ที่ยังไม่มีนวัตกรรมความก้าวหน้าเท่ากับปัจจุบัน ก็มีการแพร่กระจายข่าวปลอมหรือความเข้าใจผิดๆ โดยสื่อสารผ่านภาพวาดได้เช่นกัน